เหตุของภูมิคุ้มกันต่ำที่เราพบนะครับก็คือหนึ่งนะครับคนไข้ซึ่งไปผ่าตัดเปลี่ยนตับเปลี่ยนไตเปลี่ยนหัวใจเปลี่ยนปอดเนี่ยคนไข้กลุ่มนี้ที่โชคร้ายเนี่ยจะต้อง ทานยากดภูมินะครับซึ่งต้องทานตลอดชีวิตเพราะว่าเราเอาอวัยวะของคนที่เสียชีวิตแล้วเรามาใส่ในตัวเราเนี่ยอันที่สองก็คือคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยร่างกายจะอ่อนแอลงมากนะครับเราก็จะโดนยาฆ่ามะเร็งอะไรต่างๆมากมันก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีภูมิคุ้มกันต่ำลงเยอะเลยนะครับข้อที่สามก็คือเป็นคนกลุ่มคนไข้ที่เราเคยได้ยินว่าเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองพวกนี้ภูมิคุ้มกันเขาค่อนข้างจะ over hyper ก็ทำร้ายตัวเองก็เลยต้องกินยากดภูมิเพราะฉะนั้นกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สามเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ทานยาอยู่นานมากมันถูกกดภูมิอยู่นานนะครับแต่กลุ่มที่สามนี่ไม่รุนแรงเท่ากลุ่มที่หนึ่งเพราะคนกลุ่มที่หนึ่งต้องทานยาโดสที่สูงมากส่วนกลุ่มที่สี่อันนี้เราก็เคยได้ยินมาหมดแล้วคนไข้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องจากการติดเชื้อโรคนะครับ ซึ่งก็อย่างเช่นคนไข้ที่เป็น เอช ไอ วี ใช่ไหมครับในสี่หัวข้อย่อยเนี่ยจะเป็นคนไข้ที่มีภูมิคุ้มกันที่ต่ำนะครับแล้วก็แต่แย่ที่สุดคือกลุ่มที่หนึ่งนะครับกลุ่มที่หนึ่งนี่แย่ที่สุดนะครับกลุ่มที่สองเนี่ยเขาก็ต้องไปรบกับมะเร็งมะเร็งอะไรก็ว่ากันไปกลุ่มที่สามก็คล้ายๆกลุ่มที่หนึ่งส่วนกลุ่มที่สี่เนี่ยเป็นกลุ่มที่เขามีโรคภัยไข้เจ็บที่ต้องระวังอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือประเด็นก็คือจะสังเกตว่าในคลิปของผมผมจะพูดเรื่องหูดมากเลยนะครับที่พูดคลิปนี้เพราะผมไปพบคนไข้ที่อยู่ในข้อที่หนึ่งของคำถามข้อที่หนึ่งก็คือเป็นคนไข้ที่เปลี่ยนไตมาตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วตอนนี้ก็อายุสามสิบสี่สิบแล้วก็ติดหูดมาที่ฝ่าเท้า ต้องเรียนให้ทราบว่ารักษายากมากนะครับเพราะว่าในการที่คนไข้มีภูมิคุ้มกันบกพร่องแล้วก็ต่ำลงเนี่ยมันหูดมันจะกระจายตัวเร็วแล้วก็พลาดพลั้งเผลอนิดหน่อยหูดก็มา เพราะฉะนั้นเราก็จะมาถามข้อที่สองว่าหูดเนี่ยมาจากไหนบ้างก็ง่ายมากเลยครับก็หูดมาจากคนใกล้ชิดนะครับคนใกล้ชิดเนี่ยที่เป็นหูดเล็กน้อยเนี่ยบางทีไม่ใส่ใจสังเกตนะครับพวกท่านหรือพวกเราเราทั้งหลายเนี่ยเราจะมีหูดเล็กๆน้อยๆอยู่ตามฝ่าเท้าฝ่ามือบ้างเนี่ย แล้วเราก็คิดว่ามันไม่เป็นอะไรหรอกไม่ต้องไม่ต้องไปหาหมอเปลืองเปลืองค่าใช้จ่ายเปลืองเวลาอะไรต่างๆแต่ลืมไปว่าเรากำลังดูแลคนไข้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าคนใกล้ชิดที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเอาหูดมาติดเนี่ย คนไข้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องคนนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่คือถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาไปติดหูดมาเนี่ยก็รักษาไม่ค่อยยากนะครับตอบตรงๆว่าไม่ยากเลย แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องแล้วเราประสงค์ดีพาไปไปไปวัดไปอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไปในที่สาธารณะไปเดินห้างเอามือไปจับ ราวบันไดอะไรต่างๆคือที่สาธารณะทั้งหลายหรือเดินทางก็นั่งรถเมล์อะไรโหนรถเมล์อะไรต่างๆบางทีติดหูดมา แล้วคนไข้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนี่อย่าลืมนะบางครั้งก็มีเด็กด้วยมีเด็กบางคนเป็นมะเร็งตั้งแต่เด็กเราก็ไปติดหูดมาจากสนามเด็กเล่นเพราะฉะนั้นง่ายๆในข้อนี้ก็คือข้อหนึ่งญาติสนิทมิตรสหายหรือคนดูแลที่มีอาชีพนะครับที่มาสัมผัสผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องทำให้เอาหูดไปติดเขาหรือสอง ตัวผู้ป่วยเองไปในที่ที่สาธารณะแล้วก็ไปติดมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจในข้อที่สองว่าคนไข้ติดหูดเป็นอย่างไรเนี่ยการป้องกันสำคัญมากป้องกันอย่างไรก็คืออยากให้คนที่เป็นญาติสนิทมิตรสหายหรือคนที่ดูแลคนไข้ ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยต้องสำรวจตัวเองนะฮะถ้าตัวเองมีหูดเล็กๆน้อยๆต้องรีบไปเอาออกนะครับอันนี้ก็จะช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งข้อที่สองก็คือ เวลาผู้ป่วยจะไปในที่สาธารณะเนี่ยพอเราตระหนักรู้อย่างนี้ปุ๊บ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปในที่ที่สาธารณะมากแต่ถ้าไปก็พยายามให้ลดละว่าไม่เอามือหรือเท้าเนี่ยไปสัมผัสในบริเวณที่ มี คนไปแพร่กระจายเชื้อโรคเยอะมากอย่างเช่นว่าเราจะเข้าไปไหว้พระประธานบ้างหรือไปรดน้ำพระประจำวันเกิดบ้างอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเราอาจจะไปทำให้แทนไม่ต้องให้ผู้ป่วย ไปเสี่ยงเพราะถ้าติดหูดมาแล้วแล้วก็มันก็จะยุ่งมันก็จะลามเร็วมากครับ คราวนี้ในข้อที่สี่นี่ก็เป็นเรื่องที่ให้สมบูรณ์ในคลิปนี้ก็คือว่าให้สังเกตนะครับว่าถ้าเราไปมา หรือเราเองเป็นผู้ดูแลแล้วเราเป็นหูดแล้วเราไปรับการรักษาแล้วเนี่ย ให้รีบสังเกตเลยว่าในคนไข้ที่เราดูแลอยู่นี่มีหูดหรือไม่ที่ฝ่ามือฝ่าเท้าตามตัวอะไรต่างๆทีมงานของเรารูปมาให้ดูนะครับอย่าปล่อยให้เลอะอย่างนี้เลยนะครับแต่ถ้าเริ่มเป็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยรีบมาเอาออกเอาออกแล้วก็จะจบได้ง่ายนะครับอันนี้ในกรณีของ ผู้ป่วยและผู้ดูแลผู้ป่วยในในขณะเดียวกันในสำหรับแพทย์ แพทย์เวลาเห็นคนไข้ป่วยป่วยเป็นภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยต้องต้องต้องให้ใส่ใจในเรื่องให้คำแนะนำเรื่องโรคติดเชื้อที่ผิวหนังด้วยนะครับและถ้าเกิดเจอเข้าว่าเป็นหูดที่ฝ่ามือฝ่าเท้าเนี่ยอย่าพยายามแนะนำการรักษาที่ง่ายๆเหมือนคนทั่วไปเช่นเอาน้ำยาหยอด หรือไม่ก็เอาลิควิดไนโตรเจนมามาคล้ายๆกับพยายามจะฆ่าโดย คิดว่าเป็นการรักษาคนปกติให้แนะนำให้ส่งไปให้หมอที่เขาตัดออกเขาตัดออกเลยนะครับถ้าสมมติว่า เราไปใช้วิธีง่ายๆเหมือนกับคนไข้ที่ไม่ได้มีภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยถ้าเกิดลามขึ้นมาปุ๊บเนี่ยวันหลังเหนื่อยมากเลยแล้วในที่สุดก็ต้องส่งไปให้หมอที่เขาเชี่ยวชาญที่จะจัดการ จริงจัง นะครับคนไข้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องอยู่เนี่ยไม่ว่าจะข้อใดในที่เรายกตัวอย่างพอสังเขปในข้อที่หนึ่งเนี่ย ให้รีบส่งไปหาหมอแล้วก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าอยากจะให้โปรแกรมนี้นะครับดำเนินต่อไปแล้วทำให้เกิดประโยชน์เนี่ยช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันกดไลค์แล้วก็ให้ช่วยให้กำลังใจกด subscribe กันด้วยนะครับ